เราได้สร้างข้อสอบแบบ quiz นะครับ มาทั้งหมด ห้า แบบแล้ว ทั้งเติมไอ้ choice เติมคำในช่องว่าง นะครับ แล้วก็ เติมคำนะครับ เลือกตอบ แล้วก็โพลแล้วก็อัตนัยนะครับ เราสามารถทำใน quiz แล้ว ทีนี้เรามาทำในแบบ lesson คือบทเรียนนะครับ เราเข้าไปที่ create แล้วก็เลือก lesson ครับ นี่เป็นอันนี้เป็นบทเรียนครับ เสร็จแล้วเราก็ พิมพ์หัวข้อที่เราจะจะเรียนครับ แล้วก็เลือก subject ครับแล้วกด next นี่ครับ อันดับแรก นะครับ เราจะมีหน้าปก ที่หน้าปกเนี้ยนะครับ มันจะเป็นชื่อเรื่อง นะครับ อันนี้เขียนแล้วว่าแบตเตอรี่ ตรงนี้เราใส่อีกว่าไลโป นี่นะครับ และทีนี้ เราสามารถที่จะเปลี่ยน สีพื้นตรงนี้ได้ครับ นี่ แล้วเปลี่ยนรูปภาพได้ Add image แล้วก็ กดบวกนี้ครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ แล้วให้จัด กลาง แล้วก็ให้ fill ให้ fill ให้อันนี้ fit image อันนี้ fill image อันนี้ stretch คือขยายให้ใหญ่ อันนี้ จัดให้แบบไงนะครับ ให้เต็มที่ขยายเต็มที่ อันนี้ให้ fit นะครับ เราก็เลือกนี้ อันนี้ปกเราก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นะปกเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราอยากจะนำข้อมูล บทเรียนเข้ามานะครับ เราก็คลิกนี่ครับ นี่ add slide หรือ import slide อันนี้ add slide คือเรานำสไลด์ เปล่าๆว่างๆนะครับ เข้ามา ในนี้ นะครับ ที่ว่าจะเป็นแบบของเขา นะครับ หรือทำหน้าปกอะไรพวกนี้ครับ ส่วนในนี้คือ ทำแบบทดสอบ อย่างที่แนะนำไปแล้วนะครับ นะ แต่ทีนี้ อันนี้เราไม่เอาแล้ว เราอยากได้ ไฟล์ของเราซึ่งเป็น พี ดี เอฟ ซึ่งเป็นบทเรียนตรงนี้เลย ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ import slide คลิก นะครับ มันก็จะให้เราไปเลือกนะครับว่า พี ดี เอฟ หรือ Google Slide หรือ PowerPoint แต่ที่แน่ครับให้ทำ พี ดี เอฟ หมดเลยครับ เราก็ไปเลือกกด พี ดี เอฟ แล้วก็กด นะครับ แล้วก็ไปหาไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ ที่เรา ทำเก็บไว้ อืมเราก็พอได้มาแล้วเราก็ กด Open เลยครับ แล้วก็รอนะครับ นี่ก็จะเข้ามาแล้ว นะครับ แล้วก็กด Import เลยครับ ทีนี้เราก็รอแค่นั้นเองครับ อยู่ที่ความเร็วของเน็ตครับตอนนี้ นี่เข้ามาแล้วครับ เห็นไหม นี่สไลด์ เข้ามาแล้ว นะครับ สไลด์บทเรียนเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ในนี้ครับ ในแต่ละสไลด์เนี่ย เราสามารถที่จะพิมพ์ นะครับ พิมพ์อะไรเข้าไปก็ได้ว่า นี่ครับเราสามารถพิมพ์เข้าไปได้สไลด์ที่หนึ่งสไลด์อะไรอย่างเงี้ย เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วตัวอักษรก็สามารถเปลี่ยนสีได้ สีแดงคุมดำก่อนลืมไปครับ สีแดงนี่ครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ ลบเราไม่ใช้เราก็ลบออก นะครับ เราอยากดู ไหนเราก็คลิกเข้าไป ทีนี้ เราสามารถที่จะนะครับ ใส่ภาพ เนี่ยครับดูภาพ audio วิดีโอ นะครับ ใส่เข้าไปในนี้ได้ นะ แต่ บอกข่าวดีครับต้องเสียเงิน พวกนี้ต้องเสียเงินครับ เราก็เอาพอที่ทำได้ นะครับใส่สูตรใส่ได้ได้นะครับนะยกกำลังอะไรต่างๆทำตัวขีดเส้นใต้เลยได้หมด ทีนี้พอเรา ได้ ไอ้บทเรียนแล้วนะครับอันนี้หน้าปก นี่เป็นบทเรียน นี่ได้แล้ว ทีนี้ เราอยากจะใส่ข้อสอบ นะครับ แบบทดสอบเราก็มาเลือกใส่ add slide ก่อนครับ นี่ ตรง title ก็พิมพ์เลย นะครับ นี่แล้วตรง bullet ที่หนึ่ง เราก็พิมพ์เลยครับใส่ก็ได้ก็ได้ อืม เสร็จแล้วตรงรูปภาพ เราก็ใส่ อ๋อ ตอนนี้ฟังให้รอครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อย สามารถลบรูปนี้ได้ด้วยกด delete นะครับ ทีนี้เราดูหน้าปก บทเรียน บทเรียน อืม นะครับ ทีนี้เราจะใส่ทำแบบทดสอบขั้นตอนนี้นะครับ ก็เหมือนที่เราทำในควิซเลยครับ แต่นี่จะเป็นบทเรียน เอ้ย มี มีบทเรียนแล้วก็มีแบบทดสอบ เราคลิกที่ add slide เห็นไหมครับ แล้วเราก็มาเลือกนี่ครับ ว่าทำข้อสอบไหน ทำข้อสอบแบบตัวเลือก choice นี่ แล้วเราก็มานะครับ ตั้งข้อสอบตรงนี้แล้วก็พิมพ์นะครับ ข้อสอบ นี่ เครื่องมือนี้ใช้ทำอะไร อืม นะครับ และอย่าลืม ข้อไหนถูกนะครับ ให้เราติ๊กถูกหน้าข้อนั้นก่อนนะครับ ถ้าจะมีคำถามเพิ่มก็กดนะครับ add answer option แค่นั้นเอง แล้วเราสุดท้ายเราก็มาตั้งเวลาครับ ถ้าจะลบสไลด์สามารถลบตรงนี้ได้นะครับ สมมุติว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็พับบิด ทีนี้ก็มาเลือกภาษาครับ เลือกชั้น มาหนึ่ง แล้วก็ Publish Visible to everyone ครับ กด Publish นะครับ แล้วถ้าเราจะเพิ่มอีก แล้วก็ edit ครับ อืม แล้วจะเพิ่ม เพิ่มข้อสอบใช่ไหมครับ แล้วก็มาเลือก add slide ตรงนี้ แล้วเราก็เลือก multiple choice จะดูว่าชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้ว จะขึ้นคำว่าอะไร นี่ครับ แล้วข้อไหนถูกเราก็ติ๊กถูกหน้าข้อนั้น แล้วเราก็มาเลือกเวลา เสร็จแล้วเราก็กดนะครับ ตรง อันนี้เป็นเลือกรู้ว่าจะทำข้อสอบใหม่หรือเปล่านะครับ แล้วก็กด Publish นะครับ แล้วทีนี้เราก็มาดูเขาจะบอกเลยว่ามีทั้งหมดนะครับสิบเอ็ดสไลด์เป็นแบบ lesson นะครับ นี้เรามาดู preview ตรง preview นะครับ ตรง timer เนี้ย ให้เราคลิกไว้ก่อน Read aloud นี่คือถ้าเป็นมีภาษาอังกฤษมันจะอ่านให้ครับ เราก็ลองดูได้ Start อ่าทีนี้เห็นไหมครับ นี้หน้าปกนะการใช้งานจะนี้อันนี้เป็นคำสั่งที่ aloud อันนี้เปิดเพลงนะครับ เราก็เปิดเพลงก็ได้ หรือไม่เปิดก็ได้แล้วแต่ครับ ทีนี้เราไปหน้าต่อไป อันนี้เราต้องคลิกเองครับ ต้องคลิกเอง นี่ อ๋อ อันนี้ขึ้นสไลด์นี่ก่อนเลยครับ full อืม อันนี้แล้วมาขึ้นคำนี้ครับ นี้แล้วก็ดูอืม
Title, Babe T H D S X B, point one, Royong Bet X-ray.
อืม ครับ ตอบถูกสองข้อ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดครับ ถ้าเราจะทำการแก้ไขนะครับเราก็สามารถกดนะครับที่ edit นี้ได้ ทีนี้สไลด์นะครับ เราจะให้สไลด์เปลี่ยน เราต้องมาตรงนี้ครับเดี๋ยว edit ก่อน edit อ๋อ นี่ครับตะกี้ข้อสอบมันขึ้นก่อนใช่ไหมครับ เราจะให้ข้อสอบลงมาแล้วคลิก คลิก แล้วก็ลากลงมาครับ นี่แบบทดสอบอยู่ข้างล่างครับ เราคลิก แล้วก็ลากลงมาตะกี้ผมลืมดู คลิก แล้วก็ลากลงมา นี่ครับ ทีนี้เราก็จะดูเรื่องแบตเตอรี่นี้ก่อนได้นะครับ แล้วทำแบบทดสอบทีหลังตะกี้ผมลืมดูขอโทษทีนะครับ ทีนี้เสร็จร้อยแล้ว ถ้าเราจะทำเพิ่มทำเพิ่มนี้ เราต้องกดเข้าไปตรงนี้ก็ได้ครับ เรามากดตรงนี้ก็ได้นะครับ เลือก Multi Choice ตรงนี้ก็ได้ ทีนี้สมมติเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็พับปิดอีกครั้งนะครับ นี่แล้วลอง preview ใหม่ครับ แล้วก็ reattempt นี่ครับ ก็จะขึ้นหน้าแรก แล้วเราก็ดูนะครับ บทเรียนอ่านไปดูบทเรียนไป ดูไปนะครับ ดูไป อันนี้เป็นแบบบท เรียน
Title, Babe T H D S X B, point one, Royong Bet X Ray.
แล้วทำแบบทดสอบ ถ้าทำผิด เขาก็จะบอกว่าเนี่ยผิด ตอบข้อนี้นี่ครับ
Question, Ka wa chart bet X Rai Tam Lo Ka Kun Ka Wazori. Option one, answer.
นี่ครับ ถ้า
Option two, bull.
ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษ
Option three, thumb.
มันจะ
Option four, chart.
ทำให้ครับ ออกเสียงให้เลย ถ้าถูกก็บอกถูกนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ปิด นี้ลองไปดูใน My Library เห็นไหมครับ ทีนี้สังเกตดูนะครับ ถ้า quiz จะมีชื่อ quiz ถ้าเป็นบทเรียนจะมีชื่อว่า lesson นะครับ ทีนี้ในบทเรียนเนี้ยนะครับ เราสามารถที่จะใส่แบบทดสอบเนี่ยเป็นแบบเเลือกตอบมากกว่าหนึ่งข้ออะไร เหมือนใน quiz ได้เลยครับนะ เพราะฉะนั้นเราทำถ้าเราทำไอ้ choice แล้วเลือกตอบ แล้วก็เติมคำในช่องว่าง แล้วโพลแล้วก็อัตนัยได้ เราสามารถมาใส่ในนี้ได้ครับ อันนี้ก็คือทำเป็นบทเรียนนะครับ ได้เลยครับ